นี่แกแน่ใจนะว่าข้อมูลที่แกไปล่อลวงถามมามันไม่มั่ว
หลอกล่อ แหม ใช้คำว่าล่อลวง พูดอย่างกับฉันไปปล้ำใครมา
ก็นั่นแหละ จากที่แกใช้เสน่ห์ไปหลอกถามประชาสัมพันธ์มา ฉันว่ามันมั่วว่ะไหนบอกว่าเชิดชัยทำงานครึ่งวันไงฉันนั่งรอมาจนจะหมดวันอยู่แล้วเนี่ย
ใจเย็นๆสิครับคุณหมาอุ้ย หมอหมา เขาอาจจะมีธุรกิจพันล้านที่ต้องใช้เวลาคุยงาน ฮะ
โอ้ย นาบี ฉันว่าเรากลับกันดีกว่าไหมวันนี้ฉันว่าเราไม่เจอเชิดชัยหรอก
แก รออีกหน่อยนะ นะฉันขอร้องแหละ
นั่นไง เห็นหรือยังครับคุณหมอหมา
เออไปเร็ว
แน่ใจนะพี่โอมว่าเชิดชัยไม่เห็นผมอะ
ครับ คือผมเข้าใจนะครับคุณกวินว่าคุณกวินอยากตามคุณเชิดชัยให้ทันเพื่อที่อยากจะรู้ว่าเขาจะไปไหนแต่สิ่งที่ผมไม่เข้าใจเลยก็คือทำไมต้องเป็นรถผมด้วย
ก็เพราะว่าพวกของนายเชิดชัยมันเคยเห็นรถของผมแล้ว ถ้าใช้รถผมพวกมันก็รู้สิ อย่าถามมากได้ไหมขับรถตามไม่ได้แล้วไป
อ่ะกูผิดกูผิดอีกแล้ว อะไรกูก็ผิด
ขับเร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราคาดกับคุณเชิดชัย
เครื่องแรงได้เท่านี้
รถสวยมี character แต่ก็เต่าดีๆนี่เอง
ปาก
ขับรถช้าขนาดนี้มาอยู่เลนขวาทำไมวะ
โอ้ยคุณกวินครับใจเย็นใจเย็นก่อนครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
ดูดิเขาบีบแตรด่าแล้วเนี่ย
นี่เลิกทะเลาะกันก่อนปองแกก็หลบให้เขาก่อนเร็ว
นาบี
อะไรนะครับ คุณนบีอะครับ
รถที่ขับแซงไปเมื่อกี้นาบีนั่งอยู่ด้วย
หรือว่าคุณนบีเขาก็ตามคุณเชิดชัยมาเหมือนกันครับ เฮ้ย ผมว่าคุณนบีต้องแอบนัดคุณเชิดชัยแง่ๆเลยอะ
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอคิดถึงเธอมากแค่ไหน